ที่ในอะไร ข้างนอกมองว่าอะไร นี่ มันมีหนองน้ำใหญ่ๆ กำลังนึ่งข้าว ไปทอดส้มหมูกิน อันนี้กระต่ายหลายนะ ห้อยกระต่าย กระหอกก็หลายนะกล้วยกระหอกมัน กล้วยกระหอกเรือเม่นนะมันอยู่ อากาศดีหลายอากาศดีหลาย ไปสองสามเดือนหน้านี่เป็ดแท้เต็มเลยแถวนี้เนี่ย เขายิงเป็ดได้แถวนี้ ธิดาเข้ามาเนี่ย ขี้กวาง อันเป็นเป็นห้อมเป็นห้อมนี่เป็นห้อยกระต่ายเป็นนั่นกระต่าย ว่าขี้มันนี่วะ ขี้กระต่าย อันอันนี้อันนี้เป็นขี้นั่น อันนี้เป็นขี้กวางกวางขี้กวางมูด พอกระต่าย มันเห็นตัวมัน ไปขี้ ขี้มันจะขี้ไปตรงนี้นี่ส่วนหลายมันออกกลางคืนจริงๆมันออกออกเป็นอย่างนี้นะ แต่กลางวันมันจะลับลี่ในป่ามันนะ ต้องเข้าไปใน ตัวห้อยนะเป็นห้องห้อง เข้าไปเลยก็ขี้มันไหล เราต้องค่อยๆพอมันจะมานั่งที่นั่งขี้ ขี้มันงามนะ ขี้มันงาม ไปแปลงยาลูกก้อนก็ได้ <laughs> ที่มันออกมาใกล้ใกล้ดิเขาจอดรถที่มัน จะออกมากลางคืน สบาย โต๊ะกินข้าวนี่ครับเขาจอดนอนจอดนอนก็ได้ อันนี้ นี่ใช้ในปั๊ม ใช้ท่อปั๊มน้ำ น้ำบาดาลแบบบ้านเรา นี่มันอยู่ในป่าเนี่ยเขา มันมีมันมีน้ำซิตี้มันมีนั่นอันนี้ต้องปั๊มเอาเนี่ย แบบบ้านเขาเนี่ย ที่ จีจี โอ้โหน้ำไหลน้ำงามขนาด ทอดส้มหมูกิน ทอดส้มหมูป่า อันนี้ลงมาอันนี้อันนี้ลงมาย่างพอหนองน้ำเนี่ยนี่ ฮะ ยุ่งเข้ามาละยุ่งเข้ามาพี่ ยุ่งเข้ายุ่งยุ่งยุ่ง
ทอดอันทอดสมหมูอยู่นอกเขาดังไฟอยู่นอก
บ่มันเหม็นบ่
ไม่ไม่รู้
ทอดทอดโอ้ ส้มหมูป่าได้นะเนี่ย ต้นหน้าย่าน้ำมัน
มันไม่ไม่ ไม่แน่เนาะ
คนมานี่หลายครับนั่นนะ <laughs> One be my star นี่
แฟนโก กลับมาวะ
เย้ โอ้ยแลนหนีซ้ำ
แต่นี่ลูกอันนี้
อืม
โอเคพอบอก
เติมพละเราไปปงเข้านะเออพอ นี่อันนี้ไปพ่อเลาะพ่อกระต่ายกันนี่ ไปพ่อเลาะพ่อกระต่าย ขี่กระต่ายอ่ะตายกระต่ายแล้วกระต่ายลาด กระต่ายแรด นี่นี่นี่เขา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 เอา โอ้นี่ ไม่กล้าเลยเอา บอกขี้มันออกมาน่ะ มันจะออกมาตอนแรกครับมันออกมาใกล้สินะ เข้าไปป่าลึกมันจะไหลตัวไหนเขาบอกขี้มัน นี่ ขี้ตายวะ ปลาเลอะแหละแบบนี้นะ ไม่ไม่กล้าบ่อยากยิงปืน ยังสุกจะไหนบ้าง เดี๋ยวยังขอบอีกก็ได้อีกก็ได้ อีกหน่อยนะครับอันนี้เอาเหือลงก็ได้ พยายามยิงเป็ดมายิงอยู่นี่ คีมโต๊ะล่างทำความสะอาดโต๊ะ หมูป่าตัวนี้มันเนาะมันในหมู่บ้านเนาะ สุกแล้ว เป็น ยัง หัวไฟกันหมด
นะมันแตก
คือเขาเดินไปแตกไปแตกที่
เอาจะไฟ
เดี๋ยวมันไม่ แคบแคบแคบ ยำมี่ยำมี่แล้วนะ <laughs> เรางามงาม ว้าว
ตัวหมูป่า
ไปไปก็เยอะ ล้างมือล้างมือโอ้ล้างมือกินข้าวล้างมือกินข้าว บ้านนอกบ้านนอก <laughs> คือนะ เหมาะเหมาะ ว้าว นี่เนาะอันนี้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 ปลาปลาแดกตอนนั่นนี่ปลา ปิดปิดปิดใส่มันกลับอะไร ง่าย ไม่กระต่ายก็ยังมันก็กระต่ายจะออก ไม่ไม่ใช่ป่ะ เยี่ยม <laughs> เหมาะ อันนี้ป้าป้ารับมาครับ ไฟไหม้นะ